เฮ้ย อยากเล่นเกม Roblox กับเพื่อนๆน่ะ แต่ไม่รู้วิธีการโหลดจะทำยังไงอ่ะ แล้วเพื่อนก็ชอบด่าว่าพี่นะกาก แล้วก็ชอบว่าพี่กันจังเลยอ่ะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แต่พร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ โย่นี่มาทราบสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่หัวใจเกเรทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับผมอีกครั้งในการ BIGCOKE NO.1 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม Roblox ประจำปี 2022 กันนะท่านผู้ชมนะ วิธีการจะเป็นยังไง วิธีการทำยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นบนเจ้าตัวคอมพิวเตอร์นะฮะท่านผู้ชมนะ วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดคอมพิวเตอร์ของท่านมานะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไปที่มุมด้านล่างซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นช่อง search นะครับ ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ ให้พิมพ์ช่อง search ขึ้นมานะครับ เห็นไหม จากนั้นนะครับให้พิมพ์คำว่า Microsoft Store นะฮะ MICRO นะครับท่านผู้ชมจะเห็นคำว่า Microsoft Store นะตรงนี้นะฮะให้เราทำการกดติ๊กออกมาเลยนะท่านผู้ชมนะ เมื่อขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ มันจะขึ้น Microsoft Store แบบนี้มานะครับท่านผู้ชมนะ ให้เราไปหาช่อง search ด้านบนท่านผู้ชมเห็นไหมช่อง search ด้านบนตรงเนี้ยด้านบนเลยนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Roblox นะฮะ ROBOX นะฮะท่านผู้ชมนะ จากนั้นกดติ๊กไปเลยฮะ นี่ค้นหาไปเลยนะ กด enter ไปเลย จากนั้นจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการกดเลือกเจ้าตัว Roblox ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ กดเลือกมาครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาเลยนะฮะ ให้เราทำการเลือกตรงนี้นะครับคำว่า install นะฮะ เห็นไหม install นะครับ ตรงนี้ ins นะฮะ ตรงนี้ install นะฮะ เด็กๆ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ มันจะทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้น มันจะขึ้นคำว่า play ตรงนี้มานะท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการกด play ไปเลยนะครับ นี่หลังจากนั้นเราก็จะเห็นเจ้าตัว Roblox มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนวิธีการต่อมานะครับ ให้เราทำการนะครับ sign in หรือว่าสมัครเข้าไปหรือว่า log in นะท่านผู้ชมนะ ใครที่มีรหัสอยู่แล้วก็สามารถกด log in ไปได้เลย ส่วนใครที่ไม่มีก็ต้องสมัครกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ พี่จะทำการ sign up ให้ดูนะครับ หรือว่าสมัครนะให้เลือกคำว่า sign up นะ นี่ จากนั้นนะครับให้เลือกวันเกิดนะครับบรรทัดบนสุดนะวันเกิดนะฮะช่องแรกเป็นเดือนนะท่านผู้ชมนะให้ใส่ไปนะครับ ก็เลือกเดือนไปเลย เลือกไปมั่วๆก็ได้นะฮะ นี่เลือกไปเลยเลือกไปเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับให้ใส่ username นะครับก็คือ ID ของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ก็ ID เนี่ยพี่แนะนำนะครับให้ใส่ห้ามใส่เป็นชื่อจริงนะครับท่านผู้ชมนะ ให้ใส่อย่างเช่นนะครับ แบบพี่นะปีโป้ซาไอปีโป้โซนะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ 141นะฮะอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ ให้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อที่ไม่มีความหมายนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ให้มันเป็นชื่อช่องสีเขียวแบบนี้มันก็สมัครได้แล้วนะท่านผู้ชมนะ ส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการใส่ password นะครับ password เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เป็น password เลขที่เราจำได้นะครับ ยกเว้นเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 นะห้ามใส่นะครับอย่างนั้นนะ ให้ใส่ password ของเราลงไป อย่างน้อย 8 ตัวนะ แล้วก็ใส่ password อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องบรรทัดที่ 4 นี่ จากนั้นนะครับ gender ตรงนี้นะครับมันจะถามหาเพศนะท่านผู้ชมนะเราก็ใส่เพศของเราไปเราเป็นเพศชายก็เลือกเพศชายนะ จากนั้นกด sign up ครับ นี่รอสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ไหมสมัครเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับวิธีการต่อมานะครับท่านผู้ชมนะ มันจะขึ้นมาให้เลือกโหมดการเล่นนะครับท่านผู้ชมจะเห็นมุมขวามือนะฮะ Discovery ตรงนี้นะคือ สามารถที่จะเข้าไปเล่นโหมดอะไรก็ได้นะครับ หรือว่ากดค้นหาโหมดอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมนะ แต่พี่จะลอง นี่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเลือกโหมดที่เราจะไปเล่นกันนะครับท่านผู้ชมนะ มันมีโหมดอะไรบ้างวะเดี๋ยวเราลองหาดูก่อนนะฮะเฮ้ยมีโหมด Blox Fruits ว่ะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราลองเล่น Blox Fruits ดูนะฮะท่านผู้ชมนะ ไปลองเข้าไป Blox Fruits ดู จากนั้นนะครับให้เราทำการกด play ตรงนี้นะเห็นไหมปุ่มสีเขียวๆนะท่านผู้ชมนะ วิธีการบังคับก็คือใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ไป let's go นี่กำลังจอยเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ รอก่อนสักแป๊บหนึ่งจุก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 นี่ท่านผู้ชมนะ เราจะเล่นแบบ private หรือว่าอะไรก็เลือกไปนะครับท่านผู้ชมนะพี่จะเล่นแบบ private นี่เห็นไหม วิธีการ หันซ้ายขวาก็คือนี่เห็นไหมท่านผู้ชมนะเมาส์นะครับเมาส์ของเรานะฮะ ส่วนวิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชมนะก็ง่ายๆนะท่านผู้ชมนะ เพียงแค่ท่านมีเมาส์แล้วก็เจ้าตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะฮะวิธีการเดินก็คือกด W นะครับ W เท่ากับเดินด้านหน้านะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม W เดินไปด้านหน้า เห็นไหม W เดินไปด้านหน้า S ถอยหลัง A ซ้าย D ขวานะท่านผู้ชมนะ ส่วนวิธีการหันหน้าจอนี่ท่านผู้ชมนะ เห็นไหมคลิกขวานะครับ กดคลิกขวาค้างนะ แล้วก็หันหน้าจอนะฮะดูนะดูนะคลิกขวาค้างนี่หันหน้าจอเลยอย่างนี้นะครับคลิกขวานะคลิกขวาค้างหันหน้าจอแล้วเราก็เดินไปนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ ชิลไหมชิลไหม แล้วก็เราสามารถเลื่อนลูกกลิ้งเพื่อที่จะปรับมุมมองเมาส์ได้นะครับ ปรับมุมมองกล้องนะครับพูดผิดเมาส์ไม่ใช่เมาส์นะฮะท่านผู้ชมนะ นี่ วู้ชิลไหมชิลไหม เย้ นี่สามารถกด control เพื่อวิ่งไวได้นะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเกม Roblox มาเล่นนะท่านผู้ชมนะ วิธีการก็แบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะใครๆก็สามารถเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะถ้าวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการสมัครนะครับก็อยู่ในคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกครั้งนะครับพี่ยังแถมวิธีการเล่นให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ง่ายนะครับใครที่มีคอมสเปคต่ำๆก็เล่นได้นะฮะท่านผู้ชมนะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคก็ตัวไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โค Channel เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้พี่โคก็ตัวไปก่อน บ๊ายบายจ้า